คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมรู้จักเอ็ดและลอเรนวอร์เรนไหมครับ
ใช่ผมชื่อมิว
เขาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นนักปราบผีที่โด่งดังมากเลยนะในประเทศอังกฤษ ไอสัตว์แกอยู่อเมริกาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มั่วซึ่งเนี่ยสองคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าผมเนี่ยบาทหลวงอลิสซานเดอร์ที่หนึ่งนะได้ทำการสอนมากับมือเลยอะคือผมเป็นอาจารย์ของเขาอะแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาลงพื้นที่เนี่ยจะมาแสดงให้ดูว่าคนที่เป็นอาจารย์ของเอ็ดและรอเรนวอร์เรนเนี่ยเขาทำกันยังไงตอนนี้คืออาจารย์มาลงงานแทนเลยนะบาทหลวงอลิสซานเดอร์ที่หนึ่งเนี่ยถ้าคุณลองไป search Google ดูคุณก็อาจจะพบแต่เขาเนี่ยเป็นอาจารย์ของทั้งสองคนนะคุณผู้ชมนั่นแหละ บาทหลวงอลิซานเดอร์ที่หนึ่งลงพื้นที่แล้วอ่ะเฮ้อตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในรถบัสของเราแล้วนะคุณผู้ชม
ไอ้มันดูชื่อผีไงวะ
ผีชื่อว่า Harold Holmes ใช่ว่ามันอ่านอย่างนี้ป่าวะนี่คือบทเรียนที่หนึ่งคุณต้องมีไฟฉายนี่คือสิ่งจำเป็นในการที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไปในบ้านซึ่งมันจะมืดต่อนะก็ของอีกอย่างที่เราต้องเอาไปคือ
นี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างที่เราต้องเอาไปนี่คุณผู้ชมมันคืออะไรวะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยบาทหลวงอลิซานเดอร์ที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในพื้นที่ ไฟเปิดไม่ติดปะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการล่าผีเยอะมากเลยนะแค่ไฟไม่ติดแค่นี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอก Hello Homemade ซื้อ Hello Homemade Hello Hello เสียงเหี้ยอะไรวะ
ว้าวว้าวใครเดินวะใครเดินใครเดินใครเดิน ใครเดิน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  เชี่ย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  เปิดประตูไม่ได้เหี้ยเปิดประตูไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้อะตอนที่บาทหลวงเนี่ย don't panic don't panic ไอ้เหี้ยบาทหลวงไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เป็นการแสดงเล็กน้อยนะจริงๆบาทหลวงไม่ได้กลัวอะไรเลยมันเดินไม่เหี้ยใครเดินวะ เอาเฮ้ยผีล่าเอ้ยเหี้ยเหี้ยเอากูตายเลย เอาไอ้เหี้ยเอาบาทหลวงกูโดนแดกแล้วกูยังไม่ทันทำหาเลย โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ warm นะผีในชื่อทิมนอริสนะเป็นผีอะไรไม่รู้แต่มันเป็นเคส008อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ตาม step เดิมนะเราต้องเอาไฟฉายไปแล้วก็เอา EMS แล้วก็นี่เครื่องคอมพิวเตอร์โมเดล 100X นี่เดี๋ยวบาทหลวงพร้อมแล้วที่จะล่าผีตัวนี้กันนะที่เราได้รับแจ้งมาตอนนี้เนี่ยบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่ ได้ข่าวว่ามี ghost อยู่ที่นี่นะและผีที่ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า
ชื่ออะไรวะ
ชื่อทีมนอริสนะโอเคไหนดูดิโลทีมนอริสทีมนอริสฮัลโหล are you here are you here แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราไฟฉายไอของพวกนี้เราต้องเอามาทิ้งตรงนี้ก่อนเลยตอนนี้เนี่ยเราต้องไปเอากล้องก่อนนะ กล้อง GoPro Terminator นี่ไงเอามีประหลอดวัดอุณหภูมิเวอร์ชันกากอยู่แล้วก็สมุดต้องมีกล้องด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้ทดสอบดูก่อนว่าไอ้เจ้าปีศาจเจ้าทอมนอริสเนี่ยมันจะเขียนหนังสือให้เราหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เราต้องวางไว้ก่อนนะคืออ่ะทอมนอริสทอมนอริสมาเขียนหนังสือเร็ว Come and write my บุก Come here เซมนอริสใช่ป่ะไอ้เหี้ยมันกดตัวนี้เปิดไมค์ป่าวะเดี๋ยวกูเช็คดิเดี๋ยวเอาไหม Tom Norris come here where are you you here are you here hello Tom Norris กูไปแล้ว
5 minutes later.
โอเคมาถึงเวลาที่เราต้องวัดอุณหภูมินะคุณผู้ชมซึ่งการวัดอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเจ้าปีศาจตัวนี้เป็นปีศาจชนิดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันปิดประตูสัตว์ ชิบหายแล้วมันล็อกประตูกูด้วย
ชิบหายแล้วมันไล่อีกแล้ว กูไม่มี crucifix เลยคือ
ไม่รู้ว่ามันจะเขียนสมุดที่เราไว้นี่หรือเปล่านะบทเรียนที่1เราได้สอนไปแล้วและนี่คือบทเรียนที่2คือเราต้องเอาของไปตั้งที่บ้านของมันให้เราต้องทำให้ไอ้ทีมนอริสเนี่ยหัวเสียให้ได้เลยนะกูจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย มันคือกล้องโบนี่คุณผู้ชมโอ้นึกถึง feel ตอนที่เราเล่นเกม Outlast เลยอะเดี๋ยวดูซิว่ามันเขียนหรือเปล่าไม่เขียน ทำไมนายไม่เขียน เอาอีกแล้วกูโดนเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยหลวงพ่อมึงโดนเล่นอีกแล้วชิบหายแล้วเอ้ยโยทอมนอริสเอ้ยโยเอ้ยโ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 ยเอ้ยโยทอมนอริส this is Prince เอ้ยไม่ใช่
บาทหลวงนี่อะไรวะ
This is Alice Sandra One I will kill you with my camera เหี้ยกูไม่ก็เล่นอยู่ด้านหน้านี่อย่างเดียวจนกูไม่ได้เข้าไปในบ้านจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอมนอริสทอมนอริส what the fuck อ้าว
เหี้ยบาทหลวงกูเหมือนกูมาทำคอนเทนต์ยังไง ไอ้ที่กูโม้มาต้นคลิปนี่คือเป็นทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยผีชื่อว่าจอห์นวิลสันเป็นญาติกับจอห์นวิกไปเนี่ยเอ้ยตัวนี้มันน่าจะอันตรายแน่นอนน่าจอห์นวิลสันน่าจะเป็นญาติกับจอห์นวิกแล้วก็มาตอนนี้เนี่ยคือผมจะเอาจริงให้คุณผู้ชมดูนะว่าเวลาอาจารย์ของนักล่าผีทั้งสองเอ็ดและลอเรนเอาจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ กระตุกเฉย ไอเอสตกเฉยเลยไอ้เหี้ย
5 minutes later.
ตอนนี้เนี่ยเราต้องหาสัญญาณผีก่อนนะว่ามันจะถ้าถึงเลข5นี่แปลว่าแม่งอยู่ในนี้เลยเฮ้ยทอมวิลสัน can you show me oh my god this is your PC ไอ้เฮ้ยแม่งคอมดีกว่าคอมกูอีกกูไม่เป็นระบาดหลวงเองกูขโมยคอมกลับบ้านดีกว่าตอนนี้เนี่ย EMS เรายังไม่ขึ้นไปถึงเลข5เลยนะเฮ้ยนี่ห้องน้ำใช่ไหม ทิ้งเลยเดี๋ยวไปเอา Terminator มาก่อนเอ้ยเทอร์โมมิเตอร์โอเคไป let's go let's go let's go เฮียบ้านนี้ใช่ไหม มึงมีรถด้วยแต่กูเอากูไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ยนักล่าผีเนี่ยกูขึ้นบ้านทีนึงกูได้ของคุ้มเลยโอ้ตู้ซักผ้าเนี่ยขายได้กี่บาทเลย What is this มันคืออะไรมันคือกระดูกใช่ปะ ใช่ไหม ไปเอากล้องก่อน ตอนนี้คือเราได้เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วนะแต่กล้องเนี่ยมันถ่ายไงวะช่างหัวมันแล้วกันอะ เฮ้ยจอห์นวิลสัน ฉันอยากได้ คอมของนายอ่ะขอได้เปล่า เฮ้ย จอห์น Are you here? Hello? Where are you? โอ้ เยอะเลยนะ I can't see anything. เราน่าจะเอา spirit box ลงมาด้วยนะ เออ คุณผู้ชมเรายังไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยชิบหายแล้ว ไอ้ยา เดี๋ยวเขาเดิน fuck you fuck you fuck you fuck เฮ้ย ใครทำอะไรแตกวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ดูเหมือนมันจะกลัวผมมากเลยนะคุณผู้ชม
ไปถึงระดับ บาทหลวง
What the fuck อ่ะบางทีมันอาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้นะ ลองไปดูดิ Hey yo what's up ไม่จอนจอนมันยิงอย่างว่าไอ้เหี้ยจอนมึงยิงชิบหายเลย Hey John โอ้จอน are you here เหมือนมันจะอยู่ห้องนี้นะ เฮ้ยควัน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 คุณผู้ชมขี่เลยขี่เลย มันพ่นไอเยอะมาก Hey John can you draw can you write แม่งจอนแม่งยิงชิบหายเลยคุณผู้ชมไปแล้วบาทหลวงรับไม่ได้ไปแล้วบาทหลวงวิ่งขึ้นเลยเดี๋ยวไปเอา EMS ที่เอาไปคุยกับผีดีกว่าเนาะเฮ้ยจอนมึงนี่เป็นผีที่เยี่ยมมากเลยอ่ะกูถามมึงไม่ตอบสักคำไอเวน เดี๋ยวหยิบก่อนเลยอ่ะไปคุยกับมันด้านล่างนี่แหละคุณผู้ชมมึงเขียนยังเนี่ย ไอจอนทำไมมึงไม่เขียนหนังสือ เหี้ยไอ้เหี้ยจอนมันขึ้นเลย เหมือนไอ้เหี้ยจอนแม่งโมโหอ่ะมึงบอกมึงไม่เขียนหนังสือไอ้ มึงโมโหมึงมาบิดคอบาทหลวงตายห่าเลยเย้โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับไอการล่าท้าผีของเราในการจับผีตอนนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคลิปนี้เนี่ยก็ผมไม่มีเกมอะไรจะเล่นเลยแหละก็เลยมาเป็นบาทหลวงล่าผีกันเลยเนาะเอาเป็นว่าเราจะเล่นเป็น part เลยดีกว่าเนาะเออก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับคลิปนี้โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ รับชมคลิปมาสนุกนะ